เชื่อได้เลยค่ะว่าเราทุกคนนะคะต้องการที่จะให้ธุรกิจของเรา ดังเฮงและปังตั้งแต่วันแรกที่เริ่มต้นเลยค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตยก case study นะคะ 4 แบรนด์ดังนะคะ ดูสิคะว่าชื่อของเขาจะสอดคล้องกับ 5 เคล็ดลับที่ช่องวาชีบอกหรือไม่นะคะ ขออนุญาตนะคะ วิเคราะห์นะคะ แบรนด์ที่ 1 นะคะ Shopee ค่ะ แบรนด์ที่ 2 นะคะ Lazada ค่ะ แบรนด์ที่ 3 นะคะ YouTube ค่ะ และแบรนด์ที่ 4 นะคะ 7-Eleven ค่ะ เรามาดูกันค่ะ ข้อ 1 นะคะ ชื่อนั้นนะคะจะต้องสั้นกระชับและจำง่ายค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ โลกออนไลน์แล้วนะคะ คู่แข่งเยอะมากค่ะ เราต้องโฟกัสให้ตรงกลุ่มเป้าหมายที่สุดนะคะ ชื่อนั้นนะคะจะต้องสั้นจำง่ายลูกค้าฟังรอบเดียวจำได้เลยนะคะ เพราะว่าจากสถิตินะคะ คนที่ดูสื่อออนไลน์นะคะ เขาจะหยุดดูภายใน 2-3 วินาทีเท่านั้น ถ้าเขาไม่สนใจและไม่ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการ เขาก็จะปัดทิ้งไปเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาดูแล้วนะคะ ชื่อนี้แบรนด์นี้เป็นสิ่งที่เขาสนใจค่ะ เขาจะดูค่ะ แต่เชื่อไหมคะ การดูจะสั้นลงเรื่อยๆค่ะ ก็คือเพียงแค่ 1-3 นาทีเท่านั้นค่ะ ถ้าเขาดูคลิปนะคะ ดูคลิปของเราหรือว่าดูสินค้าของเราเกิน 3 นาทีแสดงว่าเขาสนใจเรามากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นชื่อนั้นสำคัญมากๆนะคะ จำไว้เลยนะคะว่าจะต้องสั้นง่ายและ กระชับค่ะ ข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 ก็คือว่าชื่อสินค้านะคะ ต้องอยู่ในชื่อร้านเราด้วยค่ะ บริการของเรานะคะจะต้องอยู่ในชื่อร้านของเราค่ะ หรือตัวตนของเรานะคะก็ต้องสื่อถึงว่าชื่ออะไรนะคะ ต้องอยู่ในชื่อร้านหมดค่ะ เช่นนะคะอันนี้ขอยกตัวอย่างนะคะ Shopee นะคะ Shopee ก็คือช็อปนะคะ ก็คือรู้อยู่แล้วว่าเป็นช็อปออนไลน์นะคะ Lazada นะคะ เป็นชื่อเฉพาะที่ทุกคนได้ยินจะต้องจำได้นะคะ YouTube สั้นๆก็คือคุณดูถูกไหมคะ TikTok ก็คือเป็น Entertainment ที่นำเสนอด้านความบันเทิงนะคะ ส่วน 7-Eleven นะคะ ก็คือเปิดตลอดนะคะ อยากได้อะไรก็มานะคะ นี่ค่ะ ก็คือว่า จะต้องมีชื่อสินค้านะคะของเราอยู่ในชื่อร้านค่ะ หรือง่ายๆนะคะที่เราจะได้ยินติดหูคือซุกี้ตีน้อยใช่ไหมคะ หรือแว่นท็อปเจริญนะคะ ข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 นะคะก็คือชื่อร้านของเรานะคะจะต้อง unique ไม่ซ้ำใครค่ะ ก็คืออาจจะเช่นว่าเป็นชื่อของเรานะคะ หรือถึงแม้จะเป็นชื่อที่เรียกทั่วไปนะคะ ก็ต้องมีคำพ่วงท้ายค่ะ เช่นคำว่า Shopee เห็นไหมคะ ก็คือจะมีคำว่า shop แล้วก็ Shopee นะคะ แยกกัน นั่นก็คือหมายถึงการช็อปค่ะ หลังจากที่เราได้ชื่อร้านแล้วนะคะ ที่ตั้งเผื่อไว้ 4-5 ชื่อนะคะ ขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เราต้องมาตรวจดวงชะตากันสักนิดนึงนะคะ ชื่อร้านดีชื่อร้านเป็นมงคลก็มีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ ได้รับพลังบวกนะคะ ในการที่จะสร้างให้ธุรกิจเราเติบโตค่ะนะคะ ก็งั้นก็มาเช็คกันเลยค่ะ เราก็เข้าไปที่ Google นะคะ แล้วเราก็พิมพ์ค่ะว่า ทำนายชื่อร้านนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขอเป็นชื่อ สมมุติเราพิมพ์ชื่อร้านก่อนแล้วกันค่ะ วิเคราะห์ชื่อร้านนะคะ ก็ให้พิมพ์ว่ามีทำนายชื่อร้าน อันนี้ขออนุญาตใช้ชื่อของ ร้านเราเลยนะคะพิมพ์ชื่อร้านแล้วก็เป็นวาชินะคะ โอเคค่ะ เขาก็จะมีเว็บไซต์เข้ามาให้เลือกนะคะ แล้วก็มีข้อมูลของ Gemini นะคะ generate ให้นะคะ อันนี้เราก็สามารถอ่านได้เลยว่าเราจะทำยังไงต่อไปนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการดูว่าได้เลขศาสตร์อะไรความเป็นมงคลหรือว่า เลขดียังไงนะคะ ก็เข้าไปตามเว็บไซต์ที่เขาจะขึ้นมาให้เลยค่ะ แล้วก็พิมพ์ชื่อร้านไปนะคะ ตามที่เขาแนะนำนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือจะไม่ได้เข้าในเว็บของสินแสนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเรื่องลิขสิทธิ์ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือวันนี้ก็เราจะมาวิเคราะห์ 4 ร้านตรงนั้นนะคะ โดยที่ใช้ ChatGPT ค่ะ ถ้า ท่านใดนะคะที่ต้องการให้สอนเรื่อง ChatGPT นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาสอนให้นะคะใน EP ต่อๆไปค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาถาม ChatGPT ดูนะคะว่าชื่อร้านที่ตั้งไว้เนี่ยมีความเป็นมงคลมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วเขาจะตอบอะไรเราได้บ้างนะคะ เราก็พิมพ์ไปเลยค่ะ ทำนายดวงชะตานะคะ ตามหลักเลขศาสตร์ เอาเลขศาสตร์ก็ได้ค่ะ นะคะ หรือโหราศาสตร์ก็ได้นะคะ เป็นชื่อร้านของเราเลยนะคะ ก็กดปุ๊บ เนี่ยค่ะ เขาก็จะคำนวณมาให้นะคะนี่ก็คือ เนี่ยค่ะคำนวณมานี่คือตัวอักษรนะคะ ที่เป็นชื่อของร้านเรานะคะ อันนี้คือเลขศาสตร์แบบสากลนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะบอกมาให้แล้วก็คำนวณชื่อนะคะ รวมได้ 16 Academy รวมได้ 19 นะคะ รวมตัวเลขก็คือเท่ากับ 8 นะคะ เท่ากับ 8 เพราะฉะนั้นความหมายเนี่ยนะคะ เขาก็จะบอกความหมายซ้ำที่บอกถึงความคิดได้เลข 35 นะคะ เลข 35 ก็บ่งบอกนี่ค่ะ นี่เขาก็จะคำนวณมาให้เลยค่ะ เลข 35 นะคะ ความคิดสร้างสรรค์ติดต่อสื่อสารเรียนรู้นะคะ มีผู้สนับสนุนนะคะ ทำหลายอย่างจนเกินกำลัง เลข8นะคะ เป็นผลรวมสุดท้ายนะคะ เป็นเลขแห่งพลังอำนาจความมั่นคงทางการเงินค่ะโอ้ อันนี้เลขดีมากเลยเราก็มีพลังใช่ไหมคะ ที่จะก้าวต่อไปสู้ต่อไปเพื่อธุรกิจในอนาคตของเรานะคะเขาบอกว่ามั่นคงทางการเงินนะคะ เหมาะกับธุรกิจหรือสถาบันที่ต้องการรากฐานมั่นคง มีเป้าหมายชัดเจนค่ะ แต่เลข 8 ก็จะมาพร้อมการทดสอบค่ะ ต้องเจออุปสรรคการเงินสะดุดบ้างในช่วงแรก ก่อนจะประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ได้นะคะ ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ค่ะ จะต้องประสบ เราจะต้องขยันนะคะทำสม่ำเสมอค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือถึงจะมีลูกค้าและประสบความสำเร็จได้ อันนี้เป็นพื้นฐานของการทำธุรกิจเลยค่ะ เราจะต้องสู้กันต่อไปนะคะ Wachi Academy นะคะ จะมีพลังของเลข 8 ค่ะ เหมาะกับสถาบันการเรียนรู้นะคะ หรือธุรกิจที่ตั้งใจทำจริงจังนะคะ สามารถสร้างชื่อเสียงมั่นคงก็โอเคเลยค่ะ เนี่ยเขาก็จะคำนวณมาแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็อาจจะใช้ชื่อนี้นะคะ ตกลงเราใช้ชื่อ Wachi Academy นะคะ ทีนี้ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็ต้องไปตรวจสอบอีกค่ะว่าชื่อนี้มีคนซ้ำไหมนะคะ นี่เขาก็จะบอก ออกแบบโทนโลโก้ให้ด้วยนะคะโอเคแบบนี้เลข8นะคะนั้นก็เรารู้สึกว่า ก็โอเคแล้วนะ เป็นเลขที่ดีนะคะ ตรงกับ ที่เราต้องการนะคะ อันนี้นะคะ ก็เขาก็จะมีเรื่องสีด้วยนะคะ เขียวน้ำเงินกรมท่าขาวทองนะคะ ที่จะต้องเอามาทำในการออกแบบโลโก้นะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็ทำตาม <laughs> จะดูโลโก้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะนะคะ กรมท่าขาวทองนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นไอเดียนะคะในการสร้างสีประจำโลโก้ของเราต่อไปค่ะ สามารถใช้ ChatGPT ได้นะคะ อันนี้เราก็เหมาะกับการเป็นแบรนด์การสอนออนไลน์แพลตฟอร์มความรู้นะคะ ก็ออกแบบโลโก้หรือสัญลักษณ์นี่เขาก็จะไปต่อนะคะ เราก็สามารถนำสีนะคะ ที่เขาบอกมาเนี่ยเอามาออกแบบโลโก้ได้เลยนะคะงั้นก็เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เรามาลองให้เขาคำนวณชื่อ 7-Eleven ไหมคะเดี๋ยวเราลองดูซิ มาดูนะคะว่าตรงกับเคล็ดลับของเราไหมนะคะ ลอง search ดูเล่นๆก็ได้ค่ะนะคะ ว่าเป็นยังไงในชื่อที่เรายก case study นะคะ Shopee Lazada TikTok นะคะ ลองดูว่าเขาจะคำนวณมาให้แบบไหนนะคะ นี่นะคะ นี่เห็นไหมคะ 7-Eleven ความสำเร็จด้านการค้าผลรวมเลข 9 ใช่ไหมคะ นี่ จนเขาเรียกว่าเป็นพลังบวกอะค่ะ ถ้าจุดเริ่มต้นดีนะคะ ทุกอย่างก็ดีนะคะ พลังของการค้าพลังของสากลค่ะ นี่เห็นไหมคะ สะดวกรวดเร็วครอบคลุมซึ่งอันนี้บางที ChatGPT เขาก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าเซเว่นคืออะไรนะคะ แต่เขาก็คำนวณตามเลขศาสตร์อะค่ะ นี่นะคะ ความสำเร็จด้านการค้าบริการที่ครอบคลุม การเติบโตแบบไม่สิ้นสุดนะคะ นี่นะคะ ก็ตรงกับ 5 เคล็ดลับที่บอกไว้นะคะ ข้อต่อไปนะคะ เดี๋ยวดูเลยนะคะ หลังจากได้ข้อนี้เราก็มาสู่ข้อ 5 กันเลยค่ะ ข้อ 5 นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ หลังจากที่เราได้ชื่อร้านที่เหมาะสมความเป็นมงคลแล้วนะคะ เราก็มาตรวจสอบดูค่ะว่าชื่อเราซ้ำกับใครหรือไม่นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็เข้าไปที่ Google นะคะ แล้วเราก็พิมพ์ว่า เราจริงๆเราพิมพ์แค่ชื่อร้านเราก็ได้ค่ะ พิมพ์แค่นี้ค่ะ นะคะ เขาก็จะบอกมาว่าน่าจะเป็น watch อะไรหรือเปล่านี่นะคะ เพราะว่า มีซ้ำไหมเราก็ตรวจดูนะคะ ก็คือถ้าขึ้นมาโดยที่ไม่ตรงกับชื่อเรานะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะคะ เมื่อเราตรวจสอบในช่องทาง Google แล้วนะคะ เราจะต้องตรวจสอบในช่องทางแอปพลิเคชันอื่นๆด้วยค่ะ ที่เราจะนำสินค้าไปจำหน่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Shopee Lazada หรือแม้กระทั่ง YouTube ค่ะ ช่องทางไหนนะคะ ที่เราจะนำสินค้าไปเสนอไปวางนะคะ ไปวางขาย ไปสร้างตัวตนนะคะ ทุกช่องทางต้องตรวจสอบให้หมดค่ะ เพื่อให้ชื่อร้านของเรานะคะ เป็นที่จดจำและเป็นยูนิคไม่ซ้ำใครค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็คิดว่าทุกๆท่านก็น่าจะได้รับประโยชน์นะคะ ได้นำไปใช้กันนะคะ ในการตั้งชื่อร้านให้ปังค่ะนะคะ สำหรับคลิปต่อไปจะนำเสนอเรื่องอะไรนะคะ อยากดูเรื่องอะไร อยากรู้เรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะอัดคลิปวิดีโอสอนให้นะคะ จากประสบการณ์ที่ทำงานมาหลายปีก็ทำเป็นและแบ่งปันให้กันค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กันไว้นะคะ แล้วเจอกัน EP ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย